ของร่างหวาย
สวัสดีครับ วันนี้แฟนจะพาไปเที่ยวแต่ไม่บอกว่าที่ไหน เอาไว้ไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนครับ
ไหนไหนนี่ไง มันอยู่ตรงนี้ไง ขากลับทางน้ำเธอไปได้ไหม ใช่ก่อนไหมไม่รู้ มันเบรก เอาไว้ไปต่อ ถ่ายเอาไว้เอาบริษัทที่เราไปกับ มาเอาลมมาดิ ไม่เปิดกระจกมันร้อน ที่ไหนมาตอนเที่ยงเลยโคตรร้อนเลย นี่กลับทางนี้ก็ได้เนี่ยเออเอาเบอร์ใช่ไหม เนี่ยของเนี่ยนะมีผีมีของของนี้ก็มีของของใช่เหรอของที่เอา ตอนแรกมาล่าท้าผีกัน ของมีผีบ้าเลย มีผีหรือมีผีมีผีผีอะไร นี่ต่อประตูน้ำไงนี่คือไม่สงสารคนผ่านมาเหรอ จอดแล้วมันจอดแล้วไอ้นั้นแหละจอดแล้ว จอดแล้ว เฮ้ยเอากล้องไว้เอากล้องไว้
เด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 ไป
ถึงแล้วถึงแล้วครับ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วทุกคน เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวตอนเปิดคลิปว่าเราจะไปเยี่ยมญาติ แล้วหมวกอะ
นั่นไงนี่ไงลงไปนู่นน่ะกิ่งลงไปนู่นน่ะ จุดจุดจุดโอ้มันโคตรชันเลย
นี่นะนักโทษ
โอ้ดูดอกไอ้นี่สวยมากเลยอ่ะ โอ้
จอดรถตรงไหน
ยก็ต้องจอดนี่แหละไหลๆนี่แหละแต่ก็ต้องจอดแถวๆนี้แหละ
หาอะไรกินวะ
นี่ไงร้านอาหารอยู่นี่ใช่ไหม
มัน ใช่หิวมากอะ
โอ้ยมันจอดคือเธอจะดึงเบรกมือไว้เงี้ยเหรอโอ้ดูดอกไอ้นี่สวยมากเลยอ่ะ
จอดอย่างนี้ก่อนนะ
โอ้ดูดอกไอ้นี่ดูดอกไอ้นี่ ดอกดาวกระจาย
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันไปดูว่าจะกินอะไรวันนี้บาย
จะแต่งงานนะไม่ต้องถ่ายพรีเวดดิ้งที่อื่นเลยถ่ายที่นี่ได้เลย สั่งอาหารไปแล้วนะครับผม
สั่งอะไรไปสั่งอะไรไป
สเต็กหมู
สเต็กหมูกับก๋วยเตี๋ยว
ก๋วย เตี๋ยว
มาเที่ยวมากินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหมูรวม
จริง
แล้วก็มีเอสมีลาเต้เหรอกินลาเต้
ลาเต้ผม
มีลาเต้แล้วก็ชาไทย มาดูกันอร่อยไหม
อร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่เราพูดอยู่ดีแหละ
<laughs> ไปดู
ให้อร่อยแค่ไหนก็บอกไม่อร่อยได้
แต่เขาบอกอร่อยไงเห็นเขาพูดกันว่าอร่อยไง
เขานั่นคือใครเขาอะ
เขาที่เคยมา <laughs>
ไม่มีคนเลยไม่น่าอร่อยนะดูดิเนี่ย
เฮ้ย ถ้าเกิดเนาะ4 ล็อก5 ล็อกนั่นแม่งดอกไม้แม่งเต็มเนาะ แล้วแบบ เหลืองหมดอ่ะเออเหมือน
สวย สวยไหมสวยไหมตอนนี้สวยไหม
สวยมาก
เปล่าถามคนดูว่าสวยป่ะ
คนพูดอะสวยมากเอาไม่ใช่
คนพูดสวย
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
ใครเอาคนหล่อ
มาชิมกัน อร่อยไหมนะ อันนี้คือลาเต้ อันนี้คือชาไทยชิมชิมชิม ชิมเองบ้างลาเต้อะ
เออกิน ไม่อะชิมไปคนเดียวเลยให้ยกให้
ชิมลาเต้ก่อน
<laughs>
เห็นเขาบอกว่ากาแฟดีที่นี่ ลองชิม
เป็นไง ดีปะ
กาแฟ
<laughs> กวนตีนกินเป็นกาแฟวะ
อันนี้ชาไทย
ไหนดูลูกชิ้น
ดูก่อน แต่ชาไทยอร่อย
เอาทายมา
ชาไทยอร่อยเลย ดีเลย
เป็นไงบ้าง นี่เป็นไฟเป็นไฟเป็นไฟ อร่อยวะ เดี๋ยวกินหมี่มากลับบ้านเลยนะขี้เกียจเดินละ เดินข้างหลังเนี่ยข้างล่างนะ ไม่เอาร้อน เขานั่งเลยเดี๋ยววะเนี่ย เฮ้ยต้องถ่ายรูปให้ฉันด้วยต้องหลังด้วยนะเอาเครื่องไหนถ่ายของเขาหรือเครื่องนี้ แต่มันถ่ายได้มันก็ถ่ายรูปได้แต่ว่ามัน เดี๋ยวดูคนอื่นถ่ายรูปให้เมียแต่ผมถ่ายรูปให้เมีย ถ่ายแล้วสวยไงเดี๋ยวผมถ่ายให้เมียแล้วไม่สวยไง กดอันนี้ออกไปก่อนเข้ากล้องให้ก่อน โอ้โทรศัพท์ก็กากซื้อใหม่แล้ว6 ปีแล้ว6 ปีแล้วไม่ใช่8 ปีเฮ้ยไม่มา
ขอร้องขอร้องเขาก่อนเลย
ซีเล่
เอาหนึ่งสองเอานะไปนะ
เดี๋ยว
เอาถ่ายอย่างนี้เลยปะ
มึงเลยมึงเลยมึงเลย
ถ่ายอย่างนี้ สวยปะ
กูจะรู้ไม่เห็นเลย
อู้ถ่ายยากว่ะ ไม่ตั้งเป็นไอ้นี่ไปปะ ฮะ ตั้งเป็นแบบแต่หน้าจอ จอไว้ดิ
ไม่เคยตั้ง
ทำไมตั้งค่ะ ผมว่ามันจะมีเรือดำน้ำลุงตู่แน่เลยตรงเนี้ย เดี๋ยวไปดู
คลิปปิวมึง
มีเรือดำน้ำลุงตู่ไหม
เปิดแล้ว คลิปปิวมึง
เอาแล้วนะเต็มตัวเอาวันดูที่ไป หนึ่งสองจิ้งนิ่ง
โอเคไหม
หนึ่งสอง จึงหนึ่ง
เอาเลย
โคตรช้าเลยวะมันแบบกดไปนานแล้วกว่ามันจะถ่ายเองตั้งไว้กี่วิวะ
ไม่ได้ตั้งไว้
เดี๋ยวเขาถ่ายนี่ให้ก่อน
เสื้อมันดีเลย
ซูมซูมเอ้า
ใช้ได้อยู่แต่ว่าเสื้อมันสีทึบไปหน่อย
วัน วันอะไรติดหน้า
เป็นเพื่อนความดีขึ้นตัวแบบนี้
เขารู้แล้วเขาเลยถ่ายขึ้นตัวไงเอาไปถ่ายตรงอื่นบ้างปะ ไปเดี๋ยวไปดูไอ้นี่ดีกว่าไปดูหานดีกว่า
ดูค่ะ
ไปคุณนายกลางร่มเดี๋ยวดำหมด
ลงไปเล่นน้ำอยู่นะ มันดุไม่ใช่เหรอเขาว่า
ไม่รู้ดุป่ะ
มันดุ
มันดุป่ะอย่างเงี้ย
มันดุ เพราะมันเฝ้าบ้านได้เหมือนหมา
อุ้ย
โอ้ มีกล่องให้นอนด้วย
มันมีอาหารอยู่นี่ไง
เยอะนะเว้ยในข้างล่างเนาะ
ไม่รู้เยอะป่ะไปดู
เยอะเนี่ยดูดิ
ลงไปทางไหนได้มั่งอะ
ไม่ได้เขาไม่ให้ลงจะบ้าเลย
เหรอ ทำไมกลัวจับห่านไปแดกไงวะ มันขึ้นไปได้
โอ้เจ้าคนน่ากลัว
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปให้ป๋าด้วย มาขึ้นมาเร็ว
ไม่เอา
ขึ้นมา
กลัว
ขึ้นมาด้วยกัน
ไม่เอา
ไปพาไปดูอะไรต่อ
ปลาทับทิม
ไหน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 
เดี๋ยวโทรศัพท์ตกจุ่มลงไปค่ะมึง จะขำไหม นี่เขาให้หยอดกล่อง10 บาทแล้วก็ให้อาหารปลาได้
นี่ไง มีอยู่10 บาทเนี่ยนี่
หยอดไปดิ หยอดไปดิ หยอดดิ หยอดดิจะให้อาหารปลาแล้ว
เอาหยอดหยอด10 บาทนะครับหยอดหยอดหยอด
นี่ แล้วก็ ได้อาหาร1
10 บาท
ขวด
เราหยอด 10 บาทแล้วเราให้หมดตะกร้านี่เลยนะว่า10 ขวดเนี่ย
เปิด ไม่ได้ มาดูปลาดูปลาแล้ว
มาเดี๋ยวเขาถือร่มให้ มา
เนาะ
อ๋อดูปลาทุกคน วู
เห็นไหม เห็นหรือเปล่า
เห็นหรือเปล่าไม่รู้
โอ
มัน้คือปลาอะไรอ่ะ
ยทับทิม
ไม่เหมือนปลาแรดเลยวะ พ่อกูเลยเดี๋ยวขี่ไปหน่อย
ทับทิมกับนิลเฮ้ยมีปลาคาร์ฟด้วย เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่ง ใช่ปะปลาคาร์ฟปะอุ้ยมีปลาดุกด้วย ปลาดุกกับนี่ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟเนี่ยฮะ อุ้ยมีหลายปลา เพียบ เรียกทีมมาทีมต้องชอบ หมดแล้ว
หมดแล้ว
เราต้องคืนขวดเขาไหมเรากลับบ้านได้
คือนี่
อ๋อเหรอ
ตายเขาให้อาหาร10 บาทเอาขวดกลับบ้านอีก ตอนนี้โคตรเหนื่อยเลยไอ้ดื้อ
หลังจากดิดนิ้วกำจัดธานอสไปแล้วนะครับก็มาประจำการอยู่ที่นี่ชั่วคราว
<laughs> ประจำการอยู่ที่นี่ชั่วคราว
ชั่วคราวเดี๋ยวมีภัยก็เราก็จะกลับไปมาเวลเหมือนเดิมนะครับผม
<laughs>
ไม่เข้ากับทักมาไม่เข้ากับทัก ไอ้เหี้ยเดอะฮักตัวร้อนมากเลยอะกดไปหาหมอ เดอะฮักบอกว่าไปหาหมอแล้วมึงอะดู แม่งไปจัดฟันมาเนี่ย
ดูผักเดี๋ยวหัก
คงล้มแหละ
ล้มไป ล้ม
หมอเดอะฮักไปหาหมอจัดฟันด้วย
เดี๋ยวหัก เดี๋ยวหักตัวโคตรร้อนเลยฮะ
เขาร้อนมากเลย
เป็นไข้หรือเปล่าวะเนี่ย
เป็นไข้เลือดออก เสื้อไม่ใส่เป็นไข้เลือดออก
ตากแดด
เสื้อไม่ใส่นะคะเป็นไข้เลือดออกแล้วดีกว่าไหมเธอฉันร้อนแล้วอ่ะ ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวหัก
ไปเดินไล่ไปดิเดินไล่ให้มันเห็นเยอะกว่านี้หน่อย้
เดี๋ยวหงายเดี๋ยวหงาย โอ ยสวย
นั่นแหละโอ้ยมีผีเสื้อด้วยซุนผีเสื้อซุนผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ซุนผีเสื้อหน่อย
ถ้าเหมือนไม่เคยเห็นเนาะผีเสื้อ
เหี้ยเอ้ยมันคือสิ่งสวยงาม
มันคือสิ่งสวยงาม
เนี่ย ให้กูพูดไปเพราะเองนะ
อย่าพูดคำหยาบเดี๋ยวหงาย
นี่ดูผีเสื้อเยอะมากเลย
ดูรถดูรถ
โอ้ยเทโคตร
นี่มันรถที่บ้าน
เฮ้ยนอนน้อย ไม่น้อยเลยสัตว์
ไม่ต้องทำเสียงตอแหลก็ได้ทำไมมันสวยขนาดนี้คุณผู้ชม ว้าว เบาเบาเบานี้เบากว่านี้กูขอร้องไอ้ป้า เบาเบามันคู ไอ้ป้า โอ้ย เป็นไงคนร้อนเป็นไงขับตัดแอร์ก่อนนะได้ไม่ไหวอะเป็นไง
ไปบ้านเม่นนะจ๊ะไป
ไปบ้านเม่น
เขาบอกว่าบ้านเม่นแต่อยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้ เนี่ยให้อาหารเม่นเหรอตรงนี้เหรอ จอดได้ไหมเราจอดรถได้ไหม
ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะเนี่ยก็มันบอกให้อาหารเม่นเนี่ยแล้วเม่นอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นเม่นเลย
ไงจอดรถตรงนี้ไง
แล้วเขาจอดตรงนี้เหรอใช่ไหม
ไม่รู้อะจะจอดตรงเนี้ย
แล้วเม่นอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่เดี๋ยวก็มาอีกเนี่ยไป
ไป ไม่ดับเครื่องด้วย
ไม่ดับร้อนเดี๋ยวขึ้นมาร้อน
ไหนบ้านเม่นอยู่ตรงไหน
เขามีมะเขือให้อาหารเม่นด้วย10 บาท เม่นอยู่ไหน อุ้ยนี่
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยตัวใหญ่มาก เราก็แอบตัวเหม็นกันเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยไปเอาไม้มาส่งให้มันได้เห็นไม้ไหมไปเอาไม้มา
ได้เหรอ
ไปเอาไม้มา
เอาหยอดไปยัง10 บาทอะหยอดไปแล้วดีมาก มา
อุ้ยตัวมันใหญ่มาก จืดจืดอ่ะส่งให้มันส่งให้มัน นั่นแหละ ส่งให้น้องเม่นจ๋า
เย้ยเย้ยเย้ย มันตำมาวะเนี่ย
ตามดิเฮีย
โอ้ยพูดคำหยาบ
เอาตามที่ใจที่รัก
ติดโควิด เอาเอ็งลงไปให้ไหมฮะ
จะบ้าอุ้ยมันกัดกัน
แล้วตอนเขาจับมาจับมันมาไงวะก็ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยตีกันอะ วางเทเลยดีกว่า กินไปเลยเธอกินมะเขือเหรอหรือว่าเขาไม่เก็บมะเขือให้เธอเธอมีสิทธิ์เลือกไหมเธอแล้วมันไม่ตามกันเองมั่งวะตามดิดูขนมันเธอแล้วหางเห็นปะเนี่ยหางมันหางเลยมันขนมันหลุดไปไหนมันจะกินมะเขือ โอ้ยนู่นไปลูกไปแอบซุ่มนู่นนู่นไปซุ่มไปซุ่ม ซุ่มไปซุ่ม
ตัวนู้นตัวนู้น
แล้วเองก็เดินไปใกล้ๆเลย
คือได้แล้วหนึ่งลูกแล้วก็ แบบว่าซุ่มซุ่มซุ่มเงียบนู่นนู่นตัวนู้นตัวนู่นนู่นนู่นซุ่มเงียบซุ่มเงียบ ไอ้เราไปดูตรงนู้น ได้ไปแล้วหนึ่งลูกแล้วก็ซุ่มเงียบจ้า
อ้าว
ฮะ
นี่
เอาถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ มัมอุ้ยอุ้ยมันกัดกัน
มันกัดกันอ่ะ
มันแย่งกัน นี่เขาได้มาแล้วเขาซุ่มเงียบ
โอ้ยแสดงมันหิวมากเลยนะเนี่ย
กินกินกินเขาว่า เอาตัวนี้หมดแล้วเว้ยเริ่มหานี่ตัวนี้ก็ซุ่มซุ่มได้มาหนึ่งลูกแล้วก็ซุ่ม
โอ้พี่ ถ่าย ไปดีกว่าปะ
ไป
เข้าไปข้างในก็ได้ครับพี่
ได้ครับ
ได้ครับผม
แล้วกันก็ได้ครับ <laughs> ใจกัน เจ้ากระต่ายน้อยนี่มีอาหารไปอาหารไป
เองไม่ให้ดิ ไปเข้าไป
งาน20 บาทพี่บอก20 บาทได้หมดตะกร้าเลย กลัวไหมเอ็งกลัวกระต่ายไหม
กลัวกลัว
มันจะงับนิ้วไหม มันจะงับนิ้วใช่ไหม แล้วเนี่ยไม่อู้มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง มันรู้ นี่ต้องใส่รางให้เหรอ
ใส่รางได้ครับใส่รางเขาก็ออกมาครับผม
อู้ อุยตายแล้ว นี่คือไปทำสี <laughs> ผมมา
ใช่ครับโดนฝนนะ ขนเขาหลุดเป็นนี่
มาเร็วมาเร็ว
อ๋อ
พวกตัวน้อยๆผมยังไม่ได้ออกมาเขายังไม่แข็งแรงมาก
ทายามา
โอ้มีเล็กกว่านี้อีกเหรอ
มีเล็กกว่านี้ก็มีครับ
เธอจะพอกินกันไหมเธอมาขนาดเนี้ยฮะ ฉันมีหน่อยเดียวเนี่ย
แล้วก็มีใหญ่มันโดนฝนโดน ไอน้ำไม่สบาย ก็เลยไม่ได้ออกมาครับผมได้ออกมาแค่นี้
กินบนมือไหมอุ้ยเองมันกินบนมือ เลยมันยังไง มันจะไม่ออกมา อร่อยไหม ชาติเป็นไง อร่อยไหมมันจับมือนะ
อุ้ย
จับมือเขาเลยนะ
อุ้ยอือหือ ร้อนอ่ะ
โอ๊ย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 
แม่
มามามา นี่เข้ามาใกล้ๆดิ กินจากมือเลยเนี่ย
ซูมซูม
โอ้ย แหมเธอเคี้ยวกันมันมาก นี่อยู่นี่ โอ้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 
น้องอ่ะไม่มีหมูด้วยอ่ะ
โอ้ย
อาจจะต้องจับหมูไว้ วันนี้ไม่มีแม่เลยใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่นี่ ตรงนี้ดีกว่าไหมอยู่ตรงนี้ กินอาหารไหมเธอ
No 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 no.
โอ้ตรงเนี้ยก็มันดูมันทำกันดิ มันทำกันดิ มันโผล่ออกมาดิไง
ไหนกาแฟ
ไม่รู้ว่าให้มันกินกาแฟ
อันนี้เขาไม่ให้มั้งมัน
นี่เขาให้มันกินกาแฟแล้วให้มันขี้ออกมาไงเอง กินกาแฟขี้ชะมดไง
เขาให้เองอ่ะ เออ
อ้าวมาตัวนี้อยู่
เออ
มันอยู่สองตัว
ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่
ไงมีอาหารไงกรอบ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 
ไปต่อหรือยังไง
ไปแง่แง่
อุ้ย ควายอ้อม ควายอ้อม
พูดห่างๆกันก็ได้
เป็นไง วันนี้สนุกไหม
สนุกครับ วันนี้ก็ จะกลับแล้วเนาะ
ไม่มีอะไร หมดละปิดคลิปเลยดีกว่า
โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย